วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีร่วมกับศูนย์เรียนรู้สามัคชีพชุมชนตำบลคลองหกจัดโครงการสนับสนุนกิจกรรมศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาต้นแบบ วันนี้เครือข่ายโคกหนองนามาทั้ง เจ็ด อำเภอกันเลยนะครับ เพื่อจะมาเรียนรู้ในการพัฒนาในรูปแบบ ห้า พี ซึ่งกิจกรรมแรกนะครับ จะพาไปเรียนรู้ฐานเรียนรู้บ้านของพ่อ เป็นโมเดลจำลองโคกหนองนา เพื่อเอาไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเอง ต่อจากนั้นก็มาเรียนรู้ในเรื่องของการทำพิซซ่าหน้าเห็ดกันเลยนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจทำกันน่าดู ต่อจากนั้นผมก็พาไปเรียนรู้ตามฐานการเรียนรู้ต่างๆ เส้นทางการเรียนรู้ว่าทำยังไงศูนย์เรียนรู้ของเราจะมีชีวิตได้ เส้นทางแต่ละเส้นทางนะครับ ก็ต้องชัดเจนกันด้วยนะครับ ต่อจากนั้นก็จะพาไปเรียนรู้ในเรื่องของการทำลูกระเบิดจุลินทรีย์ วันนี้นะครับ เครือข่ายทั้งหมดช่วยกันขมักเขม้นน่าดูนะครับ วันนี้เราปั้นลูกระเบิดจุลินทรีย์ได้เกือบ สองร้อย ลูกกันเลยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ทุกคนก็เตรียมลูกระเบิดจุลินทรีย์ที่ผมทำไว้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ วันนี้เราจะเอาไปบำบัดน้ำกันนะครับ ว่าในหนองน้ำของเราเนี่ยที่มีน้ำเน่าน้ำเสียเนี่ยครับ ลูกระเบิดจุลินทรีย์นะครับ สามารถที่จะเอาไปบำบัดได้นะครับ ทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจนะครับ โยนกันลงไปในบ่อนะครับ คนละลูกสองลูกนะครับ วันนี้มีความสุขกันมากๆเลยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ มื้อเที่ยงของเรานะครับ ก็มาทานก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นของป้าตุ้ยกันนะครับ ยังไงก็ฝากโคกหนองนาอารยเกษตรบ้านคลองหกไว้ด้วยนะครับ